ตอนนี้นะครับโค้ชบีอยู่ที่โกดังของตลาดชิ่งฟงกวางเจาประเทศจีนนะครับ และคุณดูครับนี่คือโกดังนะครับที่เขาขายกันเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้เลยนะครับ คุณลองดูนี่นะครับ นี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับที่โค้ชบีเอามายกให้ดูนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเสื้อผ้าทวิตเกรดดีแบบนี้นะครับ เกรดพรีเมียมมากๆเลยนะครับ มี detail แหล่งรายละเอียดแล้วก็ผ้าหนามากๆเลยนะครับ ตัวนี้แค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ โชว์ให้ดูเลยนี่ เป็นผ้าทวิตอย่างดีนะครับผมไม่คันด้วยนะครับผมนี่ทำไมถึงได้ถูกขนาดนี้ เพราะตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่โกดังของร้านค้าในตลาดชิ่งฟงนะครับที่กวางเจาประเทศจีนครับผมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะรับเสื้อผ้าไปขายต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดแบบนี้ธรรมดาธรรมดาใส่ทั่วไปแบบนี้เลย หรือจะเป็นเสื้อแนวแฟชั่นนะครับ อย่างที่เห็นอันนี้นะครับ และอื่นๆอีกหลายแบบมากมาย อันนี้คือเต็มโกดังจริงๆนะครับ แบบเสื้อครอปแบบนี้ก็มีนะครับผมเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับ เสื้อแขนยาว เสื้อฮูด เสื้อหนาวแบบนี้นะครับ สารพัดสีเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ เป็นโกดังนี่เห็นไหม มากับโค้ชบีนะครับ มาถึงแหล่งโกดังแบบนี้จริงๆ ถ้าเกิดคุณอยากมาถึงแหล่งแบบนี้ต้นทางแบบนี้จริงๆนะครับ อย่างที่โค้ชบีพามานะครับ กดบันทึกโพสต์นี้เอาไว้เลยนะครับ ถ้าอยากมาแต่มาไม่เป็นโค้ชบีพามาได้นะครับ รอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้น
วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้
ถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผม สังเกตนะครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์